เปิดตัวแล้วสุดยิ่งใหญ่กับ 5 ซีรีส์สุดปัง จาก oneD ORIGINAL คลิปนี้ก็จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังกันอีกทีนะคะทุกคนว่ามีผลงานชิ้นไหนบ้าง ใครเป็นนักแสดงนำ มีความน่าสนใจยังไง ไปเริ่มกัน บางกอกคณิกา เมื่อโสเภณีขอลุกขึ้นสู้ เพื่อกู้ศักดิ์ศรีความเป็นคน นำทีมโดย ออมพิยดา อิงฟ้า ก้อยอรัชพร และชาเลตวาสิตา ดูตัวอย่างเรื่องนี้แล้วแอบนึกถึงคังคูใบเหมือนกันนะ ทิชา จากการถูกเหยียบย่ำจากชนชั้นทางสังคม สู่การแก้แค้นอย่างสาสม เพื่อทวงคืนความเท่าเทียม พบกับเรื่องราวเข้มข้นถึงใจ ฟาดฟันถึงอารมณ์ ในซีรีส์เรื่องทิชา นำโดยใบเฟิร์นพิมชนก ลูกเกดเมทินี และพีทพัชระ การุณยฆาตจากนิยายชื่อดัง สู่ซีรีส์ฟอร์มใหญ่ เมื่อคนที่เราอยากเชื่อใจ กลายเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม พบกับบทบาทคู่ของนักแสดงที่ทุกคนรอคอย ต่อธนภพและเจเจกฤษณภูมิ Love Lesson 010 แบบฝึกรักไม่รู้ล้ม เมื่อผู้ชายเจ้าชู้ ถูกเสกให้เหี่ยวจนเฟี้ยวไม่ออก เรื่องราวการตามหาความรักที่จะทำให้คุณฮากระจาย จึงเกิดขึ้น นำแสดงโดยไบร์ทนรภัทร ปางกัณรัน แพชญานิต เพลงขวัญณัตยา นาน่าสวัญญา ป้องนวัด ชาคิดแย้มนาม และอีกหลายคน แม่หยัว แรงบันดาลใจจากแม่อยู่หัวองค์เดียว แห่งอโยธยา สู่หน้าที่อันยิ่งใหญ่เดิมพันด้วยอำนาจและหัวใจ ผ่านซีรีส์สุดยิ่งใหญ่ นำโดย ใหม่ดาวิกา ตุ้ยธีรพัฒน์ ฟิล์มธนภัทร แป้งออนจิลา บินสิริธร และเฟิร์นนบจิลา ผลงานชิ้นนี้เป็นที่ฮือฮาตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะที่ช่องวันปล่อยตัวอย่างเป็นน้ำจิ้ม คราวนี้ตัวอย่างเต็มก็สมการรอคอยนักแสดงจัดเต็ม สมการรอคอยอย่างที่ช่องเขาโปรโมทจริงๆ ยกระดับคอนเทนต์ไทย เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ย production ดีมาก ก็รอติดตามกันคงอีกไม่นานเกินรอ คลิปนี้ก็รวบรวมมาให้จากงานเปิดตัวนะคะ จากซีรีส์ใหม่แอป oneD ก็รอติดตามกันคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ